จ้ะวันนี้ขอรีวิวนะคะ ช็อกโกแลตร้านนี้อยากกินมานานมาก เข้มข้น original มานะจ๊ะ อืม สูตรนี้หวานกำลังดี ตอนแรกว่าจะเอาสูตรเข้มยังไม่หมดค่ะ สั่งตัวนี้มาด้วยค่ะชูโรสนะคะ เราสั่งมาแบบว่า แบบนี้ค่ะ แบบนี้ ให้ดูเลย เราบอกว่าเอาเป็นแบบ stick ยาวมาไม่ต้องตัด นี่ กลัวมาก โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วค่ะ เกือบไปแล้วค่ะ เกือบไปแล้วค่ะค่ะ อืม อืมอร่อย อืมหมูปิ้งอากงค่ะ นี่ก็สั่งเดลิเวอรี่มาเหมือนกัน เดี๋ยวแกะให้ดูว่ามันน่ากินขนาดไหน ครั้งแรก สั่งมาหลายอย่างมากเลย โอ้ มันใช่ป่ะ อืม อืม หมูดี หมูแบบ เนื้อลูกไม่ติดมันไส้กรอกแดงบ้าง อืมไส้กรอกแดงไส้กรอกแดงอ่ะต้องเอาไปอุ่นก่อนให้มันระเบิดถึงจะอร่อย เธอสุดๆแนะนำ เราก็ว่าทำไมมันถึงดังในโซเชียล มันอร่อยจริง